โอเคผมก็สวัสดีชาวเกมเมอร์เกมมิ่งทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่พี่อีกแล้ววันนี้นะผมพี่ก็มากับ skin ปืนที่เข้ามาใหม่ล่าสุดนั่นเองจะเป็น skin อะไรเดี๋ยวเราไปดูกัน อ่ะขอเต้นโชว์ไปก่อนหนึ่ง step <laughs> ซึ่งจะเป็น skin อะไรและเฟี้ยวขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันแต่ก่อนไปดูก็ฝากน้องๆกัน กดไลค์กด sub กดติดตามคนละหนึ่งติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและกิจกรรมใหม่ๆที่จะเข้ามานั่นเองและเร็วๆนี้พี่จะมีคลิปไฮไลท์ให้น้องๆดูนั่นเองซึ่งพี่ก็ทำการสั่งมาแล้วตอนนี้ก็รอส่งอยู่เออซึ่งจะเป็นอะไรเดี๋ยวรอลุ้นกันนะผมติดตามไว้เพื่อไม่พลาดนั่นเองมา กิจกรรมสุ่ม skin ปืน skin ใหม่ก็คือ เอ็ม พี ไฟว์ นั่นเองนี่ เอ็ม พี ไฟว์ แมงป่องสีเลือดนั่นเองมา
Okay.
เข้ามาก็หน้าตาตู้ก็ประมาณนี้นะผมเฮ้ย หน้าตาตู้เปลี่ยนไปวะ เฮ้ย อะไรวะเกมเฮ้ยพี่นึกว่ามาแบบนี้ โหไม่เฟี้ยวเลย ถ้ามาแบบว่าแบบการันตีอ่ะเออน่าน่าได้อยู่ แต่นี้มาแบบว่ามาเป็นตู้เนี่ยอ๋อโห ไปหน้าตาก็ประมาณนี้นะผมสำหรับ เอ็ม พี ไฟว์ แมงป่อง สเต็กปืนจะเป็นเฮ้ย ลบความเร็ว reload เหรอ ลบความเร็ว reload หนึ่ง magazine บวกหนึ่ง และเจาะเกราะบวกสอง ความเร็ว reload ลบว่ะ ถามว่าดีไหมมันก็พี่ว่ามัน มันไม่ดีนะ เพราะว่ามัน สมมติปืนมันยิงช้าอยู่แล้วแล้วก็ช้ากว่าเดิมและภายในตู้จะมี เอ็ม หกสิบ ให้ด้วยนะผม สเต็กก็จะเป็นระยะบวกหนึ่งอัตราการ reload นี่ บวกหนึ่ง ดีนะอันเนี้ย แล้วก็อย่างสุดท้ายน่าจะเป็น magazine magazine รอบหนึ่งนั่นเอง มาซึ่ง skin เอ็ม พี ไฟว์ พี่มี skin อะไรอยู่ไปเดี๋ยวพี่จะพาไปดู skin ที่พี่ใช้ตอนนี้ก็น่าจะ น่าจะ skin อัพเวลปะเดี๋ยวหาแป๊บนึง มันอยู่ อันนี้ไง เอ็ม พี ไฟว์ มาพี่ก็ใช้อ่า อันนี้อยู่นะผมเป็น damage หนึ่งและเจาะเกราะสองนั่นเอง skin สีแดงมันก็คล้ายๆกับอัพเวลนะแต่อัพเวลมันจะดีกว่าตรงที่แบบว่าอัตราการยิงบวกหนึ่งนั่นเอง เข้าใจปะแต่ว่าถ้าอัพจนเวลสี่ก็อัตราการยิงสอง reload หนึ่ง มันก็ไม่ส่งผลอะไรมากหรอก แต่กระบอกนี้มันคือแบบว่า มันลบ reload เลยอะ reload กระสุนช้าเข้าใจปะ
Okay.
มันจะยิงช้าขึ้นนั่นเอง เสียดายนิดนึง แต่ว่ามันเพิ่มมาเพิ่มเจาะเกราะมาเพิ่ม magazine มา ลูกกระสุนมันก็จะเยอะกว่าเดิมนั่นเองแต่ว่าเวลายิงหมดแม็ก reload มันช้านิดนึง อันนี้ก็มีข้อเสียและข้อดีนั่นเอง ข้อดีก็ดีตรงที่แบบว่า เจาะเกราะสอง ลูกเยอะปะไม่พูดพร่ำทำเพลง ห้าเก้าครั้งแรกไป มาแล้วครับผมจังหวะนี้ สีทองแล้วหนึ่งมาฮึบ อือหือ อือหือโอ้ย เอาห่อสีทองที่ไหนได้ผลิตคิดตัน เฮ้ย มันก็สามารถนำโทเค็นมาแลก skin ปืนได้นะผมใช้ทั้งหมดก็แปดสิบห้า เอ็ม หกสิบ ก็หกสิบห้า และกล่อง ไอ้กล่องอัพขั้นอ่ะ ห้า แล้วก็ตัว อีโว บัตรสม skin ปืน diamond อย่างละห้านั่นเอง
Okay.
ซึ่ง ถ้าใครดวงไม่ดีก็ สะสมโทเค็นไป <laughs> สำหรับพี่ถามว่าพี่เอาไหมครับปืนนี้พี่ก็ น่าจะไม่เอานะ แต่ก็มาสุ่มให้น้องๆดูว่า อุ้ย สีทองว่ะ สีทองแบบนี้ อือหือ อือหือ นั่นแหละครับ มาสุ่มให้น้องๆดูว่า มันเกลือขนาดไหนนั่นเอง เกลือจัด เห็นว่าสีทองแบบนี้ อย่าดีใจนะ เศษผลึกคริสตัลพาม <laughs> อย่างเกลือ มา ตอนนี้ก็มี สิบเอ็ด โทเค็น พี่จะแลก อัพขั้นหนึ่งอันแล้วกัน มา เปิดไป ได้มาสี่ว่ะ สี่โทเค็น มา อีกอันหนึ่ง มันก็ กล่องละ ห้าสิบ ก็ได้อยู่นะ เออ มา พี่จะแลกเป็น บัตร สุ่ม skin ปืน ดีไหม แลกไปแล้วกัน บัตรสุ่ม skin ปืน สัก หนึ่งใบ ไป เราไปสุ่ม skin ปืนกันต่อ มา หนึ่งใบ skin เหอะ น้อง สีม่วง อื้อหือ เปิดตู้ไหนก็เกลือ เฮ้ย เดี๋ยวจะเชื่อเลยฮะ มา จะจัดโชว์สักอีกหนึ่งครั้งก็ไม่มีบัตรซะแล้ว ไม่เป็นไรครับผม มา ไหนตู้แล้ว อ่านี่ไง โอเคผมก็สำหรับตู้ เอ็ม พี ไฟว์ แมงป่องสีเลือด ก็อย่าลืมเข้ามาจัดเข้ามาสุ่มกันได้นะผมสำหรับน้องคนไหนที่ไม่มี skin นะผม และก็น้องคนไหนที่จัดไปแล้วหมดกันกี่เพชร หมดกันเท่าไหร่ คอมเมนต์ตั้งไว้ได้นะผม เพื่อเป็นแนวทางให้น้องๆคนอื่นนั่นเองว่า โดนกันไปกี่เพชรและกี่บาทนั่นเอง เออ พี่อยากรู้ว่าว่าใครแบบ ดวงดี ที่ออกให้ เออ คอมเมนต์หน่อยดิ พี่อยากรู้เหมือนกันว่า ใครมันจะดวงดีที่สุด
Okay.
สำหรับพี่ พี่หมุนไป ร้อยกว่า ไม่ออกได้เกลือ เออ หดหู่จัด แล้วก็กิจกรรม skin ปืน อวด skin สุดเท่ให้เพื่อนเห็นในล็อบบี้นั่นเอง อ่า เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ไปจนถึงวันที่ สี่ มิถุนากันเลยทีเดียวนะผมก็อย่าลืมเข้ามาจัดเข้ามาสุ่มกันได้ พี่แนะนำว่าให้น้องๆสุ่ม ห้า ครั้งจะดีกว่านะผม เพราะว่ามันเป็น ห้าสิบเก้า เพชรนั่นเอง พูดง่ายๆคือมันถูกกว่านั่นเอง อ่า ถูกไม่ถูกก็ขึ้นอยู่กับดวงของน้องๆแล้วนะครับผมว่าจะสุ่มได้ตอนไหนนั่นเองไง สำหรับพี่ร้อยเพชรพอแล้ว skin นี้ ไหนๆก็มันมีข้อเสีย แต่ว่าสำหรับน้องคนไหนที่มันไม่ติดอะไรตรงนี้ก็ อย่าลืมเข้าไปจัดเข้าไปสุ่มกันได้ แล้วก็มาบอกคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะผมว่าหมดกันไปกี่เพชร โอเคผมก็ประมาณนี้ละกันสำหรับกิจกรรม skin ปืนแมงป่องสายเลือดนั่นเอง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ